สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ เช้านี้ก็มากายบริหารกันสักสองท่าเช่นเคยนะครับ ท่าแรกก็ ผม ลุงธีใช้ชื่อเรียกว่าท่าแอ่นหน้าล้วงล่างกันแล้วกันนะฮะท่าเตรียมนะท่าเตรียมนี่คือท่าเตรียม นะครับเริ่ม หนึ่ง สอง สามหนึ่ง หนึ่ง สอง สามสอง ติดหู หนึ่ง สอง สามสาม หนึ่ง สอง สามสี่ หนึ่ง สอง สาม หยุด โอเคครับ ท่าแรกก็ผ่านไป ใช้คำว่า แอนหน้าล้วงล่างกันแล้วกันนะครับ โอเคครับท่าที่สองท่าสุดท้ายก็เป็น ท่าเดิมครับคือ ท่าฝึกการทรงตัวนะครับ โอเคครับง่ายๆครับนับหนึ่งสอง สามสี่ ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบเปลี่ยนข้างครับ ก็ท่านี้นะฮะ พวกเราชาวสว พยายามฝึกทำบ่อยๆนะครับ จะทำให้การทรงตัวของเราเนี่ยดีขึ้นแล้วก็ ไม่ล้มง่ายนะครับไม่ล้มง่ายนะครับโอเคครับ สำหรับวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าบ๊ายบายสวัสดีครับ